สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเปลี่ยนแปลงถ่านของตัว ไดสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ Scoopy i นะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ ก็จะใช้ตัวสว่านกระแทก Osuka นะครับ เป็นพระเอกของเราตลอดทั้งงานนี้นะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์ ตัวช่วยที่เรานำมาใช้ในวันนี้ก็จะช่วยลดระยะเวลาในการทำงานของเราให้รวดเร็วขึ้น อันนี้ผมใช้ร่วมกับอะแดปเตอร์แปลงนะครับ ใส่กับลูกบล็อก ก็มาเริ่มรื้อกันเลยครับ ระหว่างการรื้อนะครับ ก็เตรียมถาดใส่น็อตไว้สักหน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนที่เราถอดออกมาก็ใช้น็อตเยอะอยู่นะครับ เพื่อป้องกันการหายนะครับ ถอดน็อตสกรูออกหมดแล้วก็เริ่มถอดกาบของตัวรถมอเตอร์ไซค์ออกนะครับ แล้วก็กองไว้อย่างเป็นระเบียบ ดูดิครับ การถอดก็ถอดง่ายมากครับ เรามีอุปกรณ์ตัวช่วยพระเอกของเรา การถอดนี่แทบจะไม่ต้องใช้แรงเยอะครับ ตอนถอดนี่ก็เห็นน็อตตรงไหนที่เกะกะก็ถอดออกให้หมดครับ ตอนประกอบค่อยว่ากันอีกทีครับผม หลังจากที่ถอดชิ้นส่วนที่ขวางอยู่ออกหมดแล้วนะฮะ ก็มาเริ่มถอดตัว ไดสตาร์ทนะฮะ อันนี้ใช้เป็นเบอร์แปดนะครับ ขันออก ก็จะมีเบอร์แปด สองตัวนะครับ แล้วก็เป็น สกรูไขควงแฉกนะฮะ ของตัวขั้วบวกนะครับ นี่ครับ ถอดออกมาเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับไดสตาร์ท Scoopy i ของเรา เดี๋ยวเราก็ถอดออกมาเพื่อที่จะเอาตัวแปลงถ่านไปเทียบกับที่ร้านอะไหล่รถนะครับ ก็เริ่มขันจะมีสกรูหัวแฉกนะครับ สามตัวไล่ถอดให้หมด แล้วก็ ถอดตัวแปลงถ่านออกมาได้เลยครับ มันก็สึกเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยน ตัว ไดสตาร์ทตัวนี้ก็คู่กับตัวรถมาน่าจะสิบกว่าปีแล้วนะฮะ ถึงเวลาของเขาแล้ว หลังจากถอดตัวชิ้นส่วนออกหมดนะฮะ ก็เดี๋ยวเตรียมเปลี่ยนตัวใหม่นะฮะ เดี๋ยวเราออกไปซื้อกันเลยครับ มาแล้วครับของใหม่เป็นถ่านไดสตาร์ท อันนี้จะเป็นของรุ่นคลิกนะฮะ แต่จริงๆก็ใช้กับ Scoopy i ได้ แล้วก็มาเริ่มประกอบกันเลยครับ ในตัวชุดแปลงถ่านตัวใหม่นะฮะ เขาก็จะมีพวกสกรูนะฮะ สปริงของตัวที่ดันแปลงถ่านนะฮะ ของใหม่ให้มาแล้วก็เปลี่ยนของใหม่ให้หมดครับ อันเก่าก็เก็บไว้ใช้งานอย่างอื่นนะฮะ เสร็จเรียบร้อยครับ แปลงถ่านตัวใหม่ อันนี้ก็จะเป็นทุ่นของเขานะฮะ ดู ทุ่นหน้าสัมผัสของเขานะฮะ ค่อนข้างสกปรกแล้วก็เอาผ้าเช็ดให้สะอาดนะฮะ หรือถ้าหากไม่ออกนะครับ ก็เอากระดาษทรายนะฮะ มาขัดนะฮะ ให้หน้าสัมผัสมันสะอาดนะครับ มาถึงขั้นตอนใส่แปลงถ่านเข้ากับรางนะครับ ก็ใส่สปริงเข้าไปนะครับ สปริงก็เป็นของตัวใหม่ที่มากับชุดคิดนะครับ ใส่เสร็จก็ ลองดันขยับขยับดูนะครับว่าแน่นหรือเปล่า แต่ก็ ขนาดพอดีครับกับที่เทียบกับตัวเก่ามานะฮะที่เราตอนตอนที่เราไปซื้อนะครับ ก็ดันไว้แล้วก็เอามือกดไว้นะครับ ตอนใส่ก็เอามือดันนะฮะตั้งทุ่นไว้ตั้งทุ่นไว้นะฮะแล้วก็เอาตัวหัวเสียบเข้าไปแล้วก็พอเสียบเข้าไปเสร็จแล้วก็หาหาอะไรแหลมๆนะครับ มาดึงตัวสายของตัวแปรงถ่านนะครับ ให้มันเข้าร่องนะครับผม
ยัดไปให้สุด
การทำก็ไม่ยากครับดูตามคลิปก็ทำได้เลยครับ
ลองหมุนดูนะ
ลองหมุนๆดูว่ามีอะไรติดขัดหรือเปล่า ก็ค่อนข้างโอเคแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบใส่ตัวเสื้อของตัวไดชาร์จนะครับ ระหว่างตอนที่ประกอบมันก็จะมีแรงดูดจากตัวแม่เหล็กนะครับ ที่ดูดตัวทุ่นก็ระวังอย่าให้ตัวทุ่น ที่ว่ามันใส่ติดกับแปรงถ่านนะครับ อย่าให้มันหลุดออก
นี่ก็เรียบร้อยนะครับ
ก็เช็คความเรียบร้อยครับ ลองหมุนดู หลังจากที่เทสหมุนได้ปกติไม่ติดขัดอะไรก็เดี๋ยวเราจะมาใส่น็อตกันครับ ระหว่างทำก็รู้สึกว่าสว่านมันหมุนเร็วไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้โหมด เอ ไอ ของตัวสว่าน Osuka ด้วยกันนะครับ อันนี้เขาก็จะปรับตามรอบแล้วก็ เขาจะหยุดนะครับ ถ้าสมมุติว่า มันแน่นแล้วเขาก็จะหยุดให้อัตโนมัติเลยครับ เขาจะปรับ torque ด้วยตัวของเขาเอง ก็ลองใช้งานดูครับ ง่ายใช้งานง่ายมากครับ
ยืนยางโอลิงฮะตัวนี้มันจะกันพวก
เสร็จเรียบร้อยก็ลองหมุนๆดูก่อนที่เราจะไปประกอบนะครับ
สิ่งสกปรกเข้าไปในแข้งของ
ก็เริ่มประกอบนะก่อนประกอบก็ดูยางโอลิงให้ดีๆนะครับ ตัวโอลิงกันฝุ่น กันน้ำหรือว่าสิ่งสกปรกที่จะเข้าไปในตัวแข้งนะฮะ สายขั้วลบนี่จะมีอยู่สองเส้นนะฮะ ก็จะคู่กับตัวน็อตล็อก น็อตที่ไว้สำหรับขันอัด ล็อกตัวไดสตาร์ทนะครับ ถ้าใส่ไม่ครบเส้นใดเส้นหนึ่งนะฮะ ก็สตาร์ทไม่ติดเหมือนกันครับ เหมือนเขาต่ออนุกรมกันอยู่ ถ้าหากว่ามันวงจรไม่ครบ มันก็ไม่ทำให้รถสตาร์ทได้นะครับ ก็อย่าลืมสังเกตอย่าลืมใส่นะฮะ ถ้าได้ทำแล้ว ใส่ขั้วลบเสร็จแล้วก็เป็นขั้วบวกนะฮะ ใส่ตัวนี้จะเป็นสกรูนะฮะ อย่าลืมใส่ อันนี้ก็ถ้าไม่ใส่ก็สตาร์ทไม่ติดเหมือนกันครับ ใส่ไดสตาร์ทเสร็จแล้วก็ประกอบชิ้นส่วนอื่นกลับให้หมดนะครับ ใส่ไดสตาร์ทเสร็จก็เตรียม test เลยครับ ลอง test ดูสัก สามสี่ รอบนะครับ ว่ามันติดขัดอะไรหรือเปล่า ถ้ามันใช้งานได้ปกติก็ประกอบชิ้นส่วนอื่นกลับ แล้วก็เอาไปขี่ใช้งานได้เลยครับ